เราจะมาส่งกันแล้วนะครับว่าใครจะได้ถูกใครจะได้แพงผมได้แพงนะครับดูหลาวัยรุ่นดูไบนะครับสู้ๆนะครับรีบเดินหน่อยครับเร็วๆหน่อยครับเร็วหน่อยครับ
เฮ้ย
ร้อนไหมครับ
ร้อนดิ
สู้ๆครับน่าสงสารจังเลย
โอเคนะครับทุกคนงั้นเรามาสุ่มกันเลยครับสุ่มว่าใครจะได้แพงหรือถูก
อ้าว แล้วใครจะสูงก่อนนะ
เอาเลยอ่ะ
อ่าเข้าใจดีขอให้ผมนะครับแต่ก็เป็นเหมือนทุกรอบนะครับ ผมได้ของดีแพงเอ้ยแพงแพง เย้สุดผมได้แพงนะครับโอเคดาก้าก็ต้องใช้ชีวิตแบบคนจนนะผมต้องใช้ชีวิตแบบดูหลาวัยรุ่นดูไบนะครับสู้ๆนะครับเย้ วันนี้ครับผมขอใช้ชีวิตแบบคนรวยแล้วกันนะครับส่วนนายอ่ะ ก็นั่งรถเมล์ตามมาก็ได้โอเคเปล่า หรือจะเดินมาแล้วแต่เลย
ไงอ่ะ ผมว่าไม่มีตังค์อ่ะเราต้องเดินอ่ะ
เออเดินตามมาส่วนเราก็น่านั่งเฟอร์รารี่ไปมั้งไม่
แต่น้อยผมอ่ะจะได้ออกกำลังกายนะครับทุกคน
เออ เออพ่อเอาเฮลิคอปเตอร์มาเลยครับผมรออยู่
โอ้โหอะไรเนี่ย
แล้วก็เอาไอ้เนี่ย
โอ้โห
สกูตเตอร์ให้ผมผมด้วยครับพ่อแต่ไม่เป็นไรหรอกนายไม่ต้องกลัวก็ได้เดี๋ยวก็ได้สุ่มอีกเรามาเดินแบบนี้ทั้งวันเดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนแล้ว
เออ รอดูรอดู
เออ
เดี๋ยวเราก็ได้แพงแหละ
ตอนนี้นะครับคนขับรถเซียดุลยังไม่มาเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนเลยนะครับตอนนี้ดาก้าเดินไปถึงไหนแล้วนะครับ แต่ว่าผมรอนานมากแล้วครับว่าจะยกเลิกแล้วก็เรียกเฮลิคอปเตอร์มาสักที
ผมว่านะทุกคนเดินก็ดีเพราะเนี่ยมีของกินเยอะแยะคือน่ากินแต่คือผมไม่มีตังค์ไงผมไม่มีตังค์ไงแต่อย่างน้อยก็ได้ดมครับตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว challenge หน้าผมได้แพงแน่ๆ
เนี่ยครับมาแล้ว แก๊บเรามานั่งรถหรูเลยนะครับ สวัสดีครับ คนดูนะครับเขามีน้ำมาให้ด้วยครับน้ำฟิจิฟูจิอะไรเนี่ยครับมันแพงมากครับน้ำที่นี่ครับ ไหนลองชิมนะครับ สดชื่นเลยครับ ชิวๆเลยครับสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบ น่าจะดาก้าน่าสงสารมากเลยวันนี้แดดแรงด้วยทุกคนเหมือนผมจะเห็นดาก้าอยู่ข้างหน้าครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเดินอยู่นะครับผมร้อนหิวน้ำผมเหนื่อยแล้ว
เฮ้ยดาก้าดาก้า รีบเดินหน่อยครับเร็วๆหน่อยครับเร็วหน่อยครับ
เฮ้ย
ร้อนไหมครับ
ร้อนดิ
สู้ๆครับน่าสงสารจังเลย
ฮะ
ขึ้นเปล่า
ขึ้นดิ
ไม่ขึ้นเว้ย
รอ challenge ต่อไปเราได้แพงแน่ เอาไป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 เร็วเร็วเร็วไปเลยไปเลยไปเลย
นายเร็วๆเดินช้าๆอยู่ได้
อ่าอย่างน้อยผมก็ได้ออกกำลังกายนะครับทุกคนไม่เหมือนคนเนี้ย
เออ
นั่งอยู่ในแอร์โอ้
โหรู้สึกรวยจังเลยครับวันนี้น้ำฟูจิมีคนเปิดประตูให้ ยิ่งกว่าในหนังครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมมาถึงแล้วและผมรอคุณแบบนานมากเลยครับ
ทุกคนครับคือตอนเนี้ยผมยืนรอดาก้ามานานมากเลยครับเกือบสิบนาทีได้อะครับดาก้าเดินไม่ถึงสักทีนะครับร้อนก็ร้อนแต่น่าจะดาก้าร้อนกับผมมั้งครับ
งั้นเดี๋ยวผมลองโทรหาคุณก่อนเดี๋ยวถามเขาว่าเขาอยู่ไหนแล้ว
เพราะว่าดาก้า เอ้า ดาก้าโทรมาครับเดี๋ยวเรารับสายก่อนฮัลโหลครับอยู่ไหนครับไอ้เต่า
ฮัลโหลอับดุลอยู่ไหนแล้ว
เราก็อยู่หน้าห้างเนี่ยรอนายอยู่เนี่ย
แล้วตอนนี้นายอยู่ตรงไหนอะ
เราอยู่ King Power อะ
King Power โอ้โหอับดุลนี่เรานัดกันที่ Century นะ
ผิดห้างผิดห้าง
แล้วตอนนี้คนขับไปยังอะ
ไม่แต่พี่เข้าไปแล้วด้วยทำไงเนี่ย
โอ้โหอับดุลเสร็จเลยงั้นนายเดินมาเลยรีบเดินมาเลย
เดินเหรอ โอ้โหคนรวยบ้าอะไรครับเนี่ย
เออเออมันร้อนแต่มันก็ต้องเดินอะเหมือนเราอะเป็นเหมือนเราอะเออ
ต้องเดินครับทุกคนโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเดินไป
โอเคเจอกันเจอกัน
ทุกคนครับอุตส่าห์นั่งรถหรูมาสุดท้ายต้องเดินไปนะครับ ไป ไปเดินกันดีกว่าครับ
โอเคครับสรุปว่าอับดุลเขา มั่วไปถึง King Power แต่จริงๆเรานัดกันที่ Century นะ งั้นตอนนี้เดี๋ยวผมรออับดุลเดินมาก่อนครับโอเคเจอกันแล้ว อ๋ออับดุลมาแล้วอับดุลโอ้โหกว่าจะมานะ
สวัสดีครับ โห
รอตั้งนานหิวแล้วเนี่ย
ผิดห้างไปหน่อยครับทุกคนผิดท่าไปหน่อย
เข้าไปหน่อยไป
ละ
King Power ครับขนาดมีคนขับนะ
เออสุดท้ายต้องเดินมาเหนื่อยเลยนะครับเนี่ยร้อนเลยครับ
ร้อนเลยใช่ไหมเราร้อนกว่าโอเคงั้นเรากินแม็กกันไหม
ครับ ใครได้แพงใครได้ถูกอ่ะ
ก็สุ่มกันไง
จะสุ่มเหรอไปสุ่มข้างในไหม
จะสุ่มใช่ไหมเออไปเดี๋ยวป่ะโอเคครับทุกคนงั้นเราไปสุ่มข้างในเลย
โห เดี๋ยวไป ไปโอเคนะครับตอนนี้ครับเราจะมาสุ่มกันแล้วนะครับว่าใครจะได้ถูกใครจะได้แพงใครจะสุ่มรอบนี้อ่ะ
ไม่เอาเลยดุลเหมือนคราวที่แล้วนี่
เขาไม่เข็ดอีกแล้วนะครับเขาจะให้ผมสุ่มอีกแล้ว
มารอดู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 
จำสีแดงๆไว้นะเนี่ยครับได้แน่นอนครับสีแดงไปครับเฮ้ยหยุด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 
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ เดี๋ยวไปไปอีกไปอีกอีกนึงอีกนิดนึง
สวยแพงผมได้แพงอีกแล้วนะครับโอ้โห ผมได้ บุญมาไว้ดีนะครับเนี่ยครับ
อุตส่าห์เดินมาตั้งนานร้อน
บุญน้อย บุญน้อยอย่างเงี้ยครับไม่ทำบุญนะครับเด็กๆทุกคนไปทำบุญด้วยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวนายนายน่าจะได้กินเฟรนช์ฟรายชิ้นนึงมั้งไปไปสั่งกัน อันไหนถูกสุดในร้าน โอเคนะครับเราจะจัด เอ็กซ์ แอล นะครับอันใหญ่สุด อุ้ยเฟรนช์ฟรายไซส์ เอ็กซ์ แอล
นี่
เครื่องดื่ม
อันนี้นายซื้อ เอ็ก เอ็ก แอล ใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นนายแบ่งให้เราหน่อยได้ไหมอ่ะ
นายเอาอันเล็กสุดเลยโอเคนะครับจัดไปครับอันหนึ่งนะครับ
โอเคครับตามผมสั่งนะครับทุกคนดูกันว่าผมสั่งอะไรได้
ของดาก้า อันไหนถูกสุดนะ ketchup ชิ้นหนึ่ง
โอ้โห นี่ครับทุกคนในนี้ถูกสุดนะถูกสุด มายองเนสเป็นซอส
โหชิดถังนึงยังไม่ได้ครับเพิ่งกันสั่งซื้อเลยครับโอเค น่าสงสารเขานะครับ เราต่อให้เขาไหมซื้อเฟรนช์ฟรายให้เขาไหม ไม่เอานะครับหยอกเล่นให้ความหวังครับ มาแล้วนะครับของผมแล้วลองโอ้โหอิ่มไหมเนี่ย
นี่ครับ เอ็ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยแบ่งให้เฟรนช์ฟรายชิ้นหนึ่งนะ
จริงเหรออ๋อชิ้นหนึ่งครับ
อ่ะ ให้จิ้มอ่ะอืม อันนี้กินพรุ่งนี้ก็ไม่หมดครับอันนี้กินพรุ่งนี้ก็ไม่หมดโอ้โหทุกคน ดูนะครับ เนื้อสองชั้น เนื้อสองชั้นโอ้โห อืมทุกคนดูดูเฟรนช์ฟราย ไอ เอ็กซ์ แอล ครับ กินพรุ่งนี้ก็ไม่หมดนะครับอันนี้ ยังใหญ่ น้ำครับใหญ่เหมือนกันนะครับได้มาเยอะเหลือเกินสงสัยกินไม่หมดแน่เลย
กินไม่หมดเหรองั้นให้เราช่วยไหม
คนรวยเขากินไม่หมดเขาทิ้งนะครับเขาต้องเปลืองเปลืองใช่ไหมครับชิมเบอร์เกอร์เนื้อสองชั้น
น่ากินอ่ะ ขอขอคำเดียว
อืมอื
ขอกินหน่อยได้ไหมครับคุณ
ม อืม
ขอกินหน่อยได้ไหม
สุดยอดไปเลยครับทุกคนกัดไปมีแต่เนื้อเลยครับรสชาติเนื้อโอ้โห
อ้าวแต่นายไม่มีซอสสีขาวไม่มีซอสเมโยอ่ะ
เขายังจะขิงผมกลับด้วยครับเขาบอกว่าผมไม่มีมายองเนสก็ถูกของเขาแหละครับไม่เป็นไร งั้นไม่แบ่งเฟรนช์ฟรายให้แล้ว
อ้าว
กะจะแบ่งให้สัก
อ้าว
ชิ้นสองชิ้นไม่แบ่งอ่ะไป
อ่ารีบกินอ่ะคุณรีบกินต่อไปอ่ะเราอ่ะจะหมดนะ
ไม่ดีครับของเยอะ
เออตาหน้าเราได้ของแพงอยู่แล้ว
ๆมีก้อนเกลืออยู่ชิ้นหนึ่งเอาเปล่า ก้อนเกลือเขาก็ไม่เอาเฟรนช์ฟรายไม่เอาไหม
ไม่เอาครับ
แล้วแต่ หืม
เฮ้ยอับดุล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 ดูดิ
ว่า
อะไรไม่ไม่ให้ดูให้ดู
ดูไม่ได้กินเฟรนช์ฟรายอยู่
ให้ดูอับดุลให้ดูให้ดูโต๊ะให้ดูโต๊ะ
ดูไม่ได้ดูไม่ได้กินของอ่าอ่า ไหนอะมองไม่เห็นเลยอืม
ไม่มีเลยไม่มีเลย
อร่อยไหม
อะไร อะไรอร่อยไหม
อร่อยไหม เออ
เราไม่ได้กิน
อ๋อโอเค
โอเคอับดุลแต่ข้าวเนี่ยเราอะจะสุ่ม
โหเขาจะสุ่มนะเขาจะได้ดวงเหมือนผมนะครับหรือเปล่านะครับมาดูกันครับ เย้ ผมได้แพงนะครับ สวยแพง เฮ้ยเฮ้ย
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
แน่นอน
ว้า
สามรอบติดเลยนะครับทุกคนวันนี้โอ้โหผมไปทำอะไรมาครับทำไมผมดวงดีจังเลยครับ
เออ
ไม่ผมไม่ได้ทำอะไรคุณไปทำอะไรมาทำไมคุณไม่มีดวงเลยครับก็คือคนโชคดีอะครับคือได้กินอาหารหรูนั่งรถหรูดูหนังหรูๆ
เออ
แล้วคุณจะดูหนังยังไงเนี่ย
ดูในโทรศัพท์ไงกับหนังส่วนตัวไม่มีใครมายุ่งอะไร
น่าสงสารจังเลยอะครับ
น่าสงสารตรงไหน
เดี๋ยวผมจะไปนั่งดูหนัง วี ไอ พี โต๊ะ วี ไอ พี คนเดียวสองโต๊ะโอ้โห เขาก็นอนอ่ะผมจะไม่ดูหนังผมจะนอนครับผมจะกินป๊อปคอร์นด้วยครับคุณจะกินอะไร
เออ
ไปครับอะไรเดินตามผมครับ น่าสงสารเขานะครับสามรอบติด
โอเคครับทุกคนผมสามารถนอนไม่ได้แต่ผมนั่งได้นะครับทุกคนนะนี่ตรงหน้าผมก็มีน้ำพุครับทุกคน ได้ feel ผมมีเครื่องดื่มและมีน้ำแข็งไว้ครับทุกคนและที่สำคัญน่ะที่ผมว่าโรงหนังไม่มีแน่ๆคือพิซซ่า ทุกคนครับวันนี้ผมได้กินแค่เฟรนช์ฟรายที่อับดุลให้ผมมานะตอนนี้ผมหิวมากงั้นเดี๋ยวผมขอกินก่อนเลยนะครับ ดีใจอะได้กินแล้วอะครับ อืม อร่อยนะเนี่ย อับดุลนายอะมีพิซซ่ากินในโรงหนังหรือเปล่า มันอาจจะร้อนนิดนึงนะครับทุกคนแต่มันก็เป็นสีสันชีวิตอะครับ ชีวิตมันต้องเป็นอย่างนี้แหละ แต่ที่เศร้านะครับทุกคนดูน้ำผมนี่ครับ น้ำแข็งละลายไปหมดมีน้ำนี้ด้วยน้ำโปรดของผมและใครที่ไปดูคลิปหลังเลิกเรียนชอบกินอะไรอ่ะทุกคนก็จะรู้ว่าตอนนั้นอ่ะผมเลือกอันนี้ครับอันนี้กับเจลลี่ตอนนี้มันมีน้ำเลยผมเทเอาออกก่อนนะครับ และน้ำแข็งผมก็จะเหลือเท่านี้นะครับแต่จริงๆอะผมก็เอามาน้อยแหละ ไม่เป็นไรนะครับทุกคนชีวิตมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ อร่อยสดชื่น ลืมเลยครับว่าร้อนและที่สำคัญนะครับทุกคนคือผมมีโรงหนังส่วนตัวครับผมอะดูอะไรก็ได้แต่ผมเลือกดู Life of Bow ดีกว่าเพราะว่า Life of Bow มันสนุกครับ ช่องมันดีครับ
ทุกคน คือดูหนังคนเดียวมันเหงามากเลยครับผมว่าเดี๋ยวผมไปดูเรื่องก่อนว่ามีเรื่องอะไรบ้างแต่น่าจะเหงาเหงาครับไม่เคยไปดูหนังคนเดียวเลยคือตอนนี้นะครับผมหลงนะครับเพราะผมไม่เคยมาห้างนี้นะครับแล้วผมไม่รู้ว่าโรงหนังอยู่ไหนคือตอนนี้นะครับผมหลงนะครับผมขึ้นมาชั้นคลินิกมีแต่คลินิกมีแต่คลินิกไม่มีโรงหนังเลยครับ เดี๋ยวลงไปหาใหม่ก่อนนะครับตอนนี้คือผมเดินมาทุกชั้นแล้วนะครับผมก็ไม่เจอโรงหนังอยู่ดีครับเพราะว่าผมเดินทั่วแล้วนะอันนี้ฮะมันมีโรงหนังไหมครับ
มีครับ
อยู่ชั้นไหนครับ
ชั้นห้าครับ
ชั้นห้าใช่ไหมพร้อมนะครับ ลงมาจากชั้นสี่ ลงไปชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็กำลังจะขึ้นไปจากชั้นหนึ่งไปชั้นห้าอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าเราก็พี่รปภเขาบอกว่าอยู่ชั้นห้าน่าจะถามตั้งแต่แรกนะครับไม่น่าเดาเอาครับ ลุงนี้ผมพาดาก้ามาดีกว่าลุงนี้ผมพาดาก้ามาดีกว่าโอเคครับทุกคนคือเอาจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกว่าดาก้าอยู่ไหนนะครับว่าจะเดินสักรอบสองรอบหาก่อน ว่าดาก้าอยู่ป่ะถ้าหาไม่เจอผมก็จะเข้าไปดูหนังคนเดียวเหงาๆทุกคนตอนนี้นะครับเราเข้ามาในสวนแล้วนะครับกำลังเจอแยกครับไม่รู้ว่าจะไปขวาหรือซ้ายดีแต่ที่จริงเขาให้ไปซ้ายผมก็จะไปซ้าย เพราะฉะนั้นเรากำลังจะเข้าไปหาดาก้าไม่รู้ว่าจะเจอ หรือเปล่าครับ เฮ้ยน้อง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
ก็ดูหนังอะอะไรอะ
ดูช่องอะไรอ่ะ
Life of Bow อะครับ
อ๋อช่องนี้สนุกคุณภาพนักแสดงก็หล่อ
เออรู้อยู่
โหดูเยอะๆกดไลค์ยัง
กดไลค์แล้ว
เออเก็บดีมากดีมากคือเราเบื่อไม่อยากไปดูหนังคนเดียวอ่ะแสบเราไหมแสบเราไหม
พูดจริงวะเนี่ย
จริง
พูดจริงวะเนี่ย
ไม่มีเพื่อนเลย
จริงเหรอ
ชีวิตคนรวยนี่โคตรลำบากเลย
จริงๆตอนนี้ชีวิตเราก็ชิลนะแต่เราสงสารนายเราไปก็ได้
ชิลจริงใช่ไหม
ว่าแต่
ไม่ใช่อยากจะไปจะตายใช่ไหม
เราจะไปดูอะไร
ก็ดูบาร์บี้ไง
มันออกโรงหนังไปแล้ว
ไปไปดูกัน
เออโอเคโอเค
เร็ว ไป
เอาวน
ว่า
วันนี้นายเลยนะนายต้องเลี้ยงทั้งป๊อปคอร์นทั้งเครื่องดื่มทั้งทั้งโรงหนัง
แค่เนี้ยได้เดี๋ยวเราเหมาลองนั่งให้ดาก้าคนเดียวเลย
เออได้ได้ โอเคตรงวันนี้นายเลยใช่ไหมนายเลี้ยงเลย
ก็เลี้ยงอยู่เนี่ยเอาเซตไหนดีครับ
เซต combo ก็ได้แต่อย่างนะที่นี่ไม่มีพิซซ่า
พิซซ่าอะไรครับนายกินพิซซ่าเหรอ
ฮะไม่กินไปแล้วโรงหนังเรามีพิซซ่านะอะไร
โรงหนังคนจนมีพิซซ่า
เออ
เฉยเลย
ขอเครื่องดื่มด้วยนะ
ได้ได้จัดให้ครับ
คนน้อย นะ
วันเนี้ยเรารวยวันไหนเรามีเราเลี้ยง
แต่ทำไมไม่ให้ขึ้นรถอะครับอ๋อ
แกล้งแกล้งหน่อยสนุกสนุกหน่อยอันนี้เหงาไงเลยหาเพื่อน
อ๋อ อ๋อโอเค
เอาไหมครับแซบ ไม่ไปเราเราไปดูมินเนี่ยนกันครับ
จะดูไม่เล่นเหรอ
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับทำไม มินเนี่ยนแล้วเป็นไรอ่ะ
โอเคปะ
อืม
โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมก็ไม่ค่อยโชคดีเลยครับว่าวันนี้อาจจะได้แพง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 ครับแล้วผมก็ให้แต่ถูก
challenge ไหนก็ไม่โชคดีครับคนนี้
ครับ
ผมตลอดครับผมผมรู้วันไหนมี challenge อ่ะผมไปทำบุญเลย เออ
ได้แต่ผมอาจจะได้ของถูกแต่ว่าผมก็มีความสุขนะครับทุกคน
อ่า
อี พี ถัดไปอ่ะอาจจะได้แพงนะถ้าอยากเห็น อี พี สองนะทุกคนต้องทำยังไงครับจุน
กดไลค์กดแชร์ subscribe คอมเมนต์มาว่าชอบหรือไม่ชอบ
Super Thanks ฉันแค่นี้ก่อนนะครับ
แล้ววันนี้ขอ
แล้วขอลากันไปก่อนบาย
ลาไปก่อ น
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ